สวัสดีค่ะ มาพบกับ jk นะคะสำหรับวันนี้ jk มาแนะนำให้ท่านได้ชมกับรถยนต์ที่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ซื้อสดได้ค่ะ จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ สองช่องทางนะคะ Honda Civic FD ค่ะ รถยนต์คันนี้ปี ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด นะคะ ไม่แน่ใจว่าปีไหนแน่นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ตัว E ค่ะ มี Airbag ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส นะคะ ขับขี่กันได้เลยค่ะ ทรงสวยๆ ยอดนิยมนะคะ มาในราคาตัดสดที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หรือท่านใดต้องการจัดไฟแนนซ์ค่ะ จัดได้เช่นกัน แต่ว่าต้องบวกเพิ่มค่าจัดอีก สามหมื่น บาทนะคะ จากราคาตัดสดค่ะ ติดแบ็คลิสต์ก็สามารถออกได้เช่นกันนะคะ สามารถโทรไปคุยโทรไปปรึกษากับผู้ขายได้เลยนะคะ แอดมินได้ใส่เบอร์โทรพร้อมรายละเอียดไว้ให้ท่านที่สนใจใต้คลิปนี้เรียบร้อยค่ะ เพื่อที่จะได้โทรไปคุยปรึกษากันดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขของเงินสดเงินผ่อนนะคะ ต้องใช้อะไรบ้างขาดเหลืออย่างไรนะคะ ได้ติดต่อเจรจากันโดยตรงค่ะ รถคันนี้สวยๆ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ เครื่องดีเกียร์ดี แอร์เย็น ช่วงล่างดีค่ะ เชื้อเพลิงใช้งาน สอง ระบบนะคะ ได้ทั้ง LPG และน้ำมันด้วยนะคะ สองอย่างเลยนะคะ แก๊ส LPG นี้ติดเป็นถังโดนัทมาด้วยนะคะ ปลอดภัยค่ะ สนใจไปดูตัวจริงก่อนนะคะ ติดต่อนัดหมายโดยตรง สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ